จาะเลือดแต่อาจจะงบน้อยใช่ไหมตัวแรกที่ต้องเจาะก็คือ Testosterone เนาะควรจะรู้ว่าเราใช้โดสสูงเกินไปไหมหรืออาจจะต่ำเกินไปก็เป็นไปได้เหมือนกันเราจะได้ใช้ได้แบบได้ประโยชน์โดยที่โทษน้อยที่สุดด้วยค่าความเข้มข้นของเลือดหรือว่า hematocrit ปกติเขาจะแนะนำให้เจาะ complete blood count เลย complete blood count คืออะไรคือจะเจาะพวกเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงแล้วก็เกล็ดเลือดรวมกันทีนี้ถ้าใครอยากประหยัดงบลงนิดหน่อยอ่ะก็สามารถเลือกเจาะแค่ค่า hematocrit ทำไมต้องดู hematocrit เพราะว่าเวลาเราฉีดฮอร์โมนเพศชายอ่ะฮอร์โมนเพศชายจะไปกระตุ้นไขสันหลังให้สร้างเม็ดเลือดแดงเพิ่มเลือดเราก็จะข้นขึ้นอพอเลือดเราข้นขึ้นก็มีโอกาสที่จะเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้เวลาเราฉีดฮอร์โมนเพศชายเข้าไป ร่างกายเราสร้างฮอร์โมนเพศหญิงเพิ่ม ถ้าเรามีฮอร์โมนเพศหญิงเยอะเกินไปเราจะมีอาการเช่นสิวขึ้น บวมน้ำคัดตึงเต้านมได้ ฉะนั้นถ้าคนไหนที่ใช้ฮอร์โมนเพศชายและมีอาการเหล่านี้ อาจจะแนะนำให้เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเข้าไปอีกตัวหนึ่งอีกค่าหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะในคนที่อายุเยอะแล้วอาจจะแบบสี่สิบปลายๆห้าสิบขึ้นไปคือค่าต่อมลูกหมากก็คือถ้าคุณมี พี เอส เอ สูงอ่ะก็มีแนวโน้มว่ามีอัตราความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากสูงถ้าใช้ไปแล้วปุ๊บ พี เอส เอ สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ควรระวังแล้วอาจจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลเพื่อ confirm ว่าคุณไม่ได้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก